สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง HIPPO HORO พบกับแม่หมอฮิปนะคะ วันนี้นะคะแม่หมอฮิปเนี่ยจะมาทำคลิป random ในหัวข้อบอกหน่อยได้ไหม ถ้าใจรักกันนะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยดูได้ทุกลัคนาราศีนะคะ แล้วก็สำหรับทุกคนที่เข้ามาพบเจอกับคลิปนี้ แล้วก็คลิปนี้นะคะเป็นคลิป Timeless ไม่ได้จำกัดช่วงเวลาดูได้นะคะ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะเปิดมาเจอในช่วงเวลาไหนนะคะ แล้วก็คลิปนี้เนี่ยเป็นการอ่านไพ่แบบไม่ได้เจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เนื่องจากเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูกันเนาะ อย่างที่บอกเลยหัวข้อบอกหน่อยได้ไหมถ้าใจรักกันนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยแม่หมอฮิปนะคะ ขอดูความสัมพันธ์ณปัจจุบันของคุณนะคะ กับเขาคนนั้นที่คุณมาถามถึงเนาะ Knight of Wands นะคะแม่หมอฮิปมองว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะตอนนี้เนี่ยยังเป็นในทิศทางที่ดีอยู่นะคะ ยังมีการพัฒนาความสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆเนาะมีการดูแลเอาใจใส่กันอยู่นะคะ แต่อาจจะมีหนึ่งบุคคลเนาะหรืออาจจะเป็นคุณทั้งคู่นะคะ ยังโฟกัสในเรื่องของการงานอยู่แต่ถามว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ละทิ้งไหมก็ยังไม่ได้ละทิ้งไปไหนนะคะ ก็คือยังสานสัมพันธ์กันอยู่เนาะนะคะแล้วเราก็จะมาดูความรู้สึกของคุณนะคะที่มีต่อเขาคนนั้นเนาะดูความรู้สึกของคุณกันก่อนนะคะ The Star บุคคลคนนั้นนะคะเขาเรียกความรู้สึกของคุณเนาะที่มีต่อเขาคนนั้นเนี่ยคุณน่ะค่ะมองว่าเขาอะเป็นเหมือนความหวังของคุณเลยนะคะ ความหวังก็คือในที่นี้เนี่ยอาจจะเขาคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นคนที่คุณน่ะรอคอยมานานนะคะ หรือแบบอาจจะเป็นฝ่ายคุณเนาะที่ชอบเขาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเป็นฝ่ายจีบเขาก่อนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วคุณก็มองว่าคุณน่ะรอนะคะรอแบบรอคอยเขามานานเนาะแล้วถึงณตอนนี้เนี่ยก็คือเหมือนคุณน่ะประสบความสำเร็จแล้วที่แบบว่าเขาอะชอบคุณเนาะแล้วคุณก็หวังนะคะอยากจะให้เขาอะ เหมือนกับรักคุณนะคะรักคุณเหมือนที่คุณน่ะรักเขาเนาะแล้วก็แบบคุณรู้สึกมีความสุขอะค่ะกับความรักครั้งนี้เนาะหรือแบบกับเขาคนนั้นน่ะค่ะคุณมีความสุขแล้วก็มีความภูมิใจในตัวตนของ เขาคนนั้นแล้วก็เหมือนกับ เวลาแบบว่าเขาคนนั้นเนี่ย ชอบคุณเนาะคุณก็รู้สึกว่า ความแบบ ความ เขาเรียกอะไรนะคะความที่แบบว่า รักตัวเองอะมันมีมากขึ้นนะคะอันนี้ก็คือเป็นความรู้สึกของคุณเนาะที่มีต่อเขานะคะแล้วเราก็มาดูความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันบ้างเนาะว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ โอเค Two of Swords นะคะ ความรู้สึกของเขาณตอนนี้นะคะ เขาเนี่ยมีการลังเลเนาะ แม่หมอฮิปขอดูก่อนนะคะว่าเขาลังเลในเรื่องของอะไรเนาะ นะคะ มีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจเนาะ โอเค ในเรื่องที่เขาจะต้องตัดสินใจตรงนี้นะคะ เป็นในเรื่องของการสร้างฐานะของตัวเขาเองนะคะ เขาจะต้องเลือกระหว่างความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ เลือกในที่นี้เนี่ยก็อาจจะเป็นแบบเลือกที่จะโฟกัสก็ได้นะคะ เขาอะมีความกังวลในเรื่องของการเงินนะคะ อยากที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวให้มั่นคงเนาะ นะคะ แล้วเขาก็ต้องเหมือนแบบว่าแบ่งอะค่ะ แบ่งความสนใจจากความรักเนี่ยไปสนใจในเรื่องของการงานนะคะ เขาอาจณตอนนี้เนี่ยคุณอาจจะมองว่าแบบบางทีเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าแบบการที่ เขาอะโฟกัสกับเรื่องงานเนี่ย นะคะ หรือเรื่องการเงินเนี่ย เขาแบบว่าไม่รักคุณหรือเปล่า หรืออะไรประมาณนี้ค่ะ หรือเป็นความที่แบบว่าคุณคิดกังวลนะคะว่าความรู้สึกที่แต่ก่อนน่ะเขาอาจจะมีให้คุณเต็มร้อยนะคะ หรือ 80 เนาะ แต่ตอนนี้สิ่งที่เขาโฟกัสกับคุณนะแค่ 60 หรือ 40 นะคะ แล้วก็อีกประมาณแบบครึ่งหนึ่งอ่ะเขาก็โฟกัสในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะมีบ้างที่ คุณทั้งคู่เนี่ยอาจจะคุยกันน้อยลงนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบว่า แบบขาดจากความสัมพันธ์กันเลย หรือแบบว่าหายไปเลยอะไรเงี้ย จะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ อาจจะมีบ้างที่เขาจะต้องไปโฟกัสในเรื่องงานเนาะ อันนี้มันก็เป็นสิ่งที่เราเข้าใจได้นะคะ โอเค เราก็มาดูกันนะคะว่า แล้วสถานการณ์ในอนาคตความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยจะเป็นอย่างไรเนาะ โอ้Seven of Wands นะคะ ความสัมพันธ์เนาะ ในอนาคตของคุณทั้งคู่เนี่ย คุณทั้งคู่นะคะอาจจะมีอุปสรรคนะคะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ ซึ่งอุปสรรคตรงนี้เนี่ยแม่หมอฮิปขอเปิดเพิ่มอีกหนึ่งใบนะคะ โอเค Death นะคะ ความเขาเรียกไงเหมือนอุปสรรคครั้งนี้เนาะ อาจจะมีคนเก่าๆนะคะของคุณหรือเขาเนี่ยเข้ามานะคะทำให้แบบว่าคุณจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคกันไปด้วยกันทั้งคู่อะค่ะเนาะ แล้วก็เหมือนกับไพ่ก็มาบอกว่าให้ระวังในเรื่องของการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย จะสู้แค่ฝ่ายเดียวนะคะ คุณจะต้องจับมือสู้ไปด้วยกันเนาะนะคะอย่าทิ้งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไว้นะคะ คุณจะต้องจับมือนะคะ จับมือฟันฝ่าอุปสรรคครั้งนี้ไปให้ได้นะคะ ก็ระวังในเรื่องของ ความคิดมากนะคะ แล้วก็การที่ คุณอาจจะพะวงว่าสิ่งที่เขาไปโฟกัสเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องงาน อาจจะเป็นคนรักเก่าของเขานะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะเขาจะต้องตัดสินใจ ในการที่จะแบ่งครึ่งหนึ่งในความรู้สึกเขาเอาไปโฟกัสในเรื่องของการงานและก็การเงินนะคะ คุณอย่าคิดมากเนาะ คิดมากในเรื่องนี้เนาะ การที่เราสองคนเนี่ยรักกันนะคะ ก็ควรจะมีความเชื่อใจซึ่งกันและกันเนาะ นะคะ แล้วเราก็จะมาดูคำพูดนะคะ ที่เขาต้องการจะบอกคุณเนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะใช้การ์ด2สำรับนี้นะคะ แล้วก็ใช้การ์ด Flowery Language ก่อนเนาะ สิ่งที่เขาต้องการอยากจะบอกคุณนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ดอกเมโดเซฟอนนะคะ ความสุขของฉันได้ผ่านไปแล้ว คุณทั้งคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ กุหลาบสีส้มนะคะ เมื่ออยู่ใกล้คุณทำให้ฉันอบอุ่นและเป็นตัวเอง เขารู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้คุณนะคะ ดอกแอปเปิลนะคะ ฉันเลือกคุณเป็นคนแรกนะคะ ให้คุณอะ จงแบบว่าเชื่อใจได้เลยค่ะว่าเขาเลือกคุณเนาะ ไม่ได้ไปยุ่งหรือสนใจคนเก่าแล้วนะคะ เรื่องมันผ่านไปแล้วเขาก็ไม่ได้จะอยากกลับไปสานสัมพันธ์นะคะ เพราะเขามีคุณอยู่แล้วเนาะ ฉันรักและภักดีต่อคุณเนี่ย ดอกสายน้ำผึ้งนะคะ เขาออกมา confirm เลยว่าเขาก็ยังรักและภักดีกับคุณอยู่เสมอนะคะ อย่าไปซีเรียสกับมันมากเนาะ อย่าไปเครียดกับวิตกกังวลกับมันมากนะคะ ดอกไฮยาซินนะคะ ความรักที่มั่นคงไม่แปรเปลี่ยน เนี่ยเขามีความมั่นคงต่อคุณมากๆเลยเนาะ นะคะ แล้วเราก็มาดูอีกสำรับหนึ่งนะคะว่า สิ่งที่เขาต้องการจะบอกคุณเนี่ยมีอะไรเนาะ อันนี้ก็เป็นการที่แม่หมอฮิปทำทั้งสองสำรับนะคะ เนาะ โอเค ครบ5ไหมคะ โอเค ขออีกใบหนึ่งนะคะ จะได้ครบ5เนาะ แล้วเปิดทีเดียว โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ กุหลาบนั้นถึงจะเรียกชื่อเป็นอย่างอื่นนะคะ ก็ยังมีกลิ่นหอมอยู่เช่นนั้นเนาะ ก็หมายถึงความรักอะค่ะ อาจจะอยู่คนละที่ละทาง หรือจะเรียกความรักรูปแบบที่คุณทั้งคู่เป็นแบบไหนนะคะ ความรักที่คุณมีให้ต่อกันเนาะ มันก็ยังเหมือนเดิมอะค่ะ มันก็ยังคือความรักที่เขามีให้คุณและคุณมีให้เขานะคะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างก็ไม่เปลี่ยนไปเหมือนดังที่ฉันยังรักเธอ อันนี้ก็เขาก็ยังรักคุณนะคะ ออกมา confirm เลยเนาะว่าเขาก็ยังรักคุณ อย่าไป ใครพูดอะไรนะคะที่เราก็ไม่รู้ว่าหวังดีกับเราหรือไม่หวังดีเนาะ ก็ ลองพิจารณาจากความเป็นจริงในตัวเขานะคะ ทุกครั้งนะคะที่ฉันเห็นคุณ ฉันหยุดยิ้มไม่ได้เลยจริงๆนะคะ เขาอะเวลาเขาเห็นคุณเนี่ยเขามีความสุขนะคะ มีความสุขที่ได้เห็นคุณเนาะ หรือแบบได้มาเป็นแฟนกับคุณนะคะ การที่เราได้เห็นคนรักมีความสุข แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วนะคะ นี่เนาะ นะคะ แล้วก็ดูใบสุดท้ายกัน โอเค ฉันอยากจะเป็นความรักของคุณนะคะ อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นความในใจหรือความหลังที่เขาเนี่ยยังไม่เคยบอกคุณนะคะ คุณอาจจะคิดว่าคุณน่ะชอบเขา เป็นฝ่ายชอบเขาก่อนหรือจีบเขาก่อนเนี่ย ที่จริงแล้วอ่ะอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ อาจจะตัวเขาเนี่ยอาจจะชอบคุณก่อนที่คุณจะชอบเขาก็ได้เนาะ แต่แค่คุณไม่รู้นะคะ อันนี้อาจจะเป็นความในใจที่เขาไม่เคยบอกคุณนะคะ โอเค จบคำทำนายสำหรับคลิปนี้แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอฮิปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบายค่ะ